ครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับสียอดนิยมนะครับที่ลูกค้านะครับหลายคนเลยนะครับก็ถามหากันเข้ามานะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับปี 2014 นะครับ คันนี้นะครับทางร้านนะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา 395,000 บาทนะครับได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมพาดูกันเลย นะครับ สำหรับโฉมนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับถัดมาจากปี 2013 นะครับกระจังหน้านะครับจะได้เป็นโครเมียมแบบ 3 เส้นนะครับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับไฟหน้าคันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านในนะครับชุดโคมไฟบอกเลยว่ายังใสๆสวยๆนะครับยังไม่เหลืองเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถเข้าใหม่เพิ่งมาถึงร้านเราเมื่อวานนะครับยังไม่ได้ทำการ clean นะครับหรือว่าทำความสะอาดหนักๆนะครับก็ได้เพียงแค่ล้างเบื้องต้นนะครับเป็นล้างเบื้องต้นนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของล้อแม็กและยางคันนี้กันหน่อยนะครับคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นแม็กปัดเงานะครับ สีเทาดำนะครับเป็นแม็กขนาดขอบ 16 นะครับ ตัวเลขนะครับแม็กคันนี้ก็ 205 นะครับทับ 55R16 นะครับสำหรับคันนี้ก็น่าใช้งานมากนะครับสำหรับยางนะครับยางคันนี้นะครับได้เป็นยาง BF Goodrich นะครับ BF Goodrich นะครับปี 2020 นะครับปี 2020 นะครับสัปดาห์ที่ 36 เลยนะครับเป็นยางใหม่นะครับตัวดอกยางนะครับบอกเลยนะครับว่าเหลือๆลึกๆเลยนะครับร่องใช้งานอีกเยอะนะครับใช้ไปเลยครับ2ปีนะครับสำหรับยางคันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับซุ้มล้อเดิมนะครับแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ สำหรับในส่วนของฟิล์มคันนี้นะครับก็ติดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับขนาดประมาณ 40 นะครับรอบคันนะครับเป็นฟิล์มลามิน่านะครับ ในส่วนของกระจกนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับสำหรับคันนี้ก็น่าใช้งานนะครับฟังก์ชันบอกเลยว่าครบๆเลยเหลือเลยนะครับ ในส่วนของมือจับนะครับคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับมีโครเมียมคาดนะครับ1เส้นนะครับเพื่อความสวยงาม บอดี้รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับไม่มีร่องรอยของลักยิ้มเลยนะครับหรือรอยถลอกเลยนะครับบอกเลยว่าน้อยมากนะครับน้อยมากนะครับเหลี่ยมสันคมชัดหมดนะครับให้ลูกค้าดูเหลี่ยมสันคมชัดนะครับของตัวรถคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับได้เป็นสีขาวด้วยนะครับหายากมากๆนะครับเชื่อไหมครับลูกค้านะครับสีขาวนะครับตอนนี้ผมรอมาประมาณเดือนหนึ่งนะกว่าจะเข้ามานะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ 1.6 ตัว G นะครับบอกเลยว่าหายากมากนะครับสำหรับรถที่มีคุณภาพเกรด A นะครับ น่าใช้งานนะครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อยนะครับ คิ้วฝากระโปรงนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ชุดโคมไฟท้ายนะครับ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ เป็นไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวและไฟถอยตกแต่งจากที่ด้านในนะครับ สติ๊กเกอร์โลโก้ต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ เป็นรุ่น 1.6 ตัว E นะครับ คันนี้ก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับไฟทับทิมนะครับรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับอันติสนะ ก็สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้เลยนะครับ จากตัวรีโมทนะครับ มาเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันเลยนะครับ ในส่วนของด้านในห้องเก็บของนะครับ ก็กว้างอยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นสาวกอันติสนะครับ ก็ไม่ต้องบอกเยอะนะครับ มาเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบนะครับ ยางอะไหล่เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าเลยนะครับ ยางก็ไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับร่องดอกยางนะครับยังเหลือครบหมดทุกจุดไม่มีแตะพื้นนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ แล้วก็เป็นรถที่มีประวัติศูนย์นะครับ ประวัติศูนย์สามารถตรวจเช็คได้เลยทุกระยะนะครับสำหรับคันนี้น่าใช้งานนะครับ ใครที่พลาดผมบอกเลยว่าลูกค้าต้องรอคันต่อไปนะครับ อีก 1 เดือนนะครับ กว่าจะมีเข้ามานะในส่วนของน็อตนะครับ ก็เป็นน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับเลยนะครับ รอยซีลเดิมแท้นะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานหมดนะครับ แผงฉนวนต่างๆ ครบหมดนะครับ สภาพนะครับรถสมบูรณ์พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์นะครับที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถคันนี้นะครับ ตัวจริงนะครับ ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1นะครับนี่เดี๋ยวผมพาดูรอบๆตัวรถคันนี้กันเลยนะ รถนะครับมีบอดี้เดิมนะครับ สดสวยมากนะครับ ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับ แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับ สีขาวนะครับ ชุดโคมไฟเดิมๆนะครับ ไม่มีเหลืองเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะน่าใช้งานนะครับ และก็ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูด้านในกันหน่อยนะครับคันนี้ ในส่วนของด้านในนะครับ Toyota Altis นะครับจะเป็นโทนสีดำตัดสีเบจนะครับดีไซน์ก็เป็นกึ่งทรงสปอร์ตเรียบร้อยนะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามนะครับเดี๋ยวผมมาไล่กันที่แผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะครับสีดำตัดสีเบจนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจกนะครับเป็นปรับขึ้นลงออโต้นะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมสวยงามนะครับแล้วก็เป็นคาดมือเปิดประตูนะครับจะเป็นแนวตั้งทะแยงนะครับประมาณ 45 องศาไม่ถึงนะครับประมาณ 60 องศาประมาณนี้เลยนะครับก็สวยนะครับแล้วก็ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ โทนคอนโซลหน้านะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดสีเบจนะครับ พวงมาลัยคันนี้ก็เป็นแบบหนัง 3 ก้านนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ก็สามารถปรับเสียงลดเสียงนะครับ เลือกคลื่นวิทยุได้จากตรงนี้เลย ก็เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเวลาขับขี่นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์คันนี้นะครับ เรือนไมล์คันนี้ เรือนไมล์คันนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ตกแต่งขอบด้วยโครเมียมสวยงามนะครับ ไมล์อยู่ที่ 98,303 โลเท่านั้นนะครับ 98,303 โลนะครับ สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ก็เป็นนาฬิกาบอกเวลานะครับ แล้วก็เป็นชุดเครื่องเล่นวิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย AUX นะครับ และ USB ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ สวยมากนะครับ สวยมากนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว G นะครับ ตัวท็อปนะครับ ตัว ตกแต่งนะครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ วิทยุก็จะเป็นสี น้ำตาลนะครับ เป็นสีน้ำตาลแบบลายคาร์บอนนะครับ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์แอนะล็อกปรับมือ4ระดับนะครับ มีช่อง power bullet 1 ช่องนะครับ ก็สามารถชาร์จไฟได้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็หัวเกียร์เป็นแบบหนังนะครับ ตกแต่งด้วยสีเทานะครับ สวยงามนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT 7 speed นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ ฐานรองเกียร์เป็นสีดำเงานะครับ สวยมากนะครับ มีช่องวางแก้วให้นะครับ2ใบนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่พักแขนก็จะเป็นหนังนะครับ สีเบจเก็บของได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ สวยมากนะครับ สวยมาก สภาพเบาะนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ เบาะนิ่มมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ สภาพเบาะนี่บอกเลยว่ายังใช้งานได้นะครับ รอยแตกรอยยับถือว่าน้อยนะครับ รอยฉีกขาดไม่มีนะครับ สวยมากทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ กับราคาเพียง 395,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ แถมได้เป็นสีขาวสีหายากนะครับ แล้วก็เป็นสียอดนิยมด้วยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังแบบ3แถวสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ เดินด้ายสีเดียวกับตัวเบาะนะครับ สภาพเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพเบาะอย่างดีนะครับ เบาะเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ยังนุ่มๆยังใช้งานได้ดีนะครับ มีช่องเก็บของให้1ช่องนะครับ ที่ด้านหลังนะครับพรมต่างๆนะครับ แผ่นรองนะครับ มีครบหมดนะครับ หลังคาเดิมๆนะครับ รอยขีดเขียนถือว่าน้อยมากนะครับ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดรอยร่อนของตัวกำมะหยี่ของบนหลังคานะครับ ก็ถือว่าสภาพก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ย้ำอีกครั้งนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ไอเพชรยนต์ 0894807362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับ คันนี้ตั้งอยู่สำนักงานใหญ่นะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับ มาเดี๋ยวผมพาชมเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับได้เป็นเครื่อง Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบนะครับ 1,600 ซีซีนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ สภาพเครื่องยนต์แห้งสนิทนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้มี ABS ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถสวยมากนะครับ สภาพนี้เรายังทำการคลีนไม่หมดนะครับ เพราะว่าเราจะทำการคลีนด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ จะสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ มีรอยขยับนะครับ อันนี้อาจจะถูกถอดไปเก็บสีมาเล็กน้อยนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ อาจจะเป็นรอยสะเก็ดหินนะครับ กระเด็นใส่อะไรอย่างนี้นะครับ รอยก็ค่อนข้างเยอะ เราก็อาจจะเก็บสีให้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะ แล้วก็ในส่วนของรอยต่างๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ คานซ้ายคานขวาคานหน้านะครับ เป็นคานเดิมนะครับ คานเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ รถคันนี้นะครับมีประวัติศูนย์ทุกระยะทางนะครับ เป็นรถของบริษัทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ เป็นรถของบริษัทนะครับ ก็สามารถเช็คประวัติได้จากศูนย์เลยนะครับ รถของบริษัทมีข้อดีอย่างไงนะครับ ก็นะครับเข้าศูนย์ทุกๆระยะ 10,000 โลแน่นอนนะครับ ประวัติศูนย์ตลอดนะครับ ไม่มีนอกนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวแผงฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่ะใครที่กำลังหาอยู่นะครับ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2014 นะครับ ราคา 395,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำเบอร์โทรกันอีกครั้งนะครับ เบอร์โทรนะครับ 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงคันนี้นะครับ กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ